โปรกี่ตัวพี่โอ โปรตัวเดียวมีแทงเบ็ดกับมีด แค่นั้นมีดธรรมดา นั่นแหละโอ้โหโปรพี่โอ ถ่ายแม่งเลยถ่ายเลยเด็กลอยดีอะตลอดเนี่ย เก็บตัวนี้ให้ดูเลย โอ้ตอนนี้โปร
โถ่ไอ้นึกว่าเล่นกับคนที่ไหนได้เล่นกับหมู
แฮปปี้ เราต้องรอมันเบียร์เสร็จแล้วค่อยวิ่งไปฟันอ่ะ อุ้ยทำไมมันทะลุมาไววะ อย่าเลยพี่โอโป ตัวไหนวะไอตัวเพชรเดียวว่าไม่โปร เฮียกูไม่เกิดแล้วแต่ ตอนหนึ่งผมยังไม่เกิดนะ ตาย ตายทีก็มีรู้อะ ใครเกิดวะ ไม่ โอ้โหยออกไปเดี๋ยวเจอ ความยินนิ่งก่อน อุ้ย โอ้โหยี่นี่ก็โปรเสีย กูรู้ว่ามึงไม่ใช่โปรเนี่ยมึงแหลกเข้ามาทำพวยอะไร อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้แม่เจ้า
ออกเลยพี่โอเสียคิวเดสฟรีอ่ะออกเถอะ เออพี่โอถ่ายไปเลยผมว่า รออยู่หน้า
โถ่ไอ้นึกว่าเล่นกับคนที่ไหนได้เล่นกับหมู โถ่ไอ้นึกว่าเล่นกับคนที่ไหนได้เล่นกับหมู
ถ่ายไว้เนี่ยแล้วก็เก็บไว้เดี๋ยวรอถ้ามีคนส่งไป เย็ดแม่ตีอะไรวะ
ไอ้ยะเฉยเฉย
เย็ด
Defend this player.
เย็ด